สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้ผมก็สิพามาแกงฟักใส่กระดูกหมู อร่อยอร่อยนะครับ ตามสไตล์พ่อบ้านนะครับ ก่อนอื่นกะขอให้พี่น้องรบกวนช่วยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดถูกใจและกดกระดิ่งให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ มา เรามาเริ่มกันเลยพี่น้อง โอ้ย ลืม สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หมวกพี่น้อง กันผมร่วง ฟุบ ต่อไปคนสิอาบน้ำเนาะ ที่เราต้องเตรียมก็คือ กระดูกหมูพี่น้อง ผมซื้อมาครึ่งโล แล้วก็ไปฟักซื้อมาจากตลาดลูกละ 15 บาท หนึ่งลูกครับ แล้วก็ผักคุณตู่หรือว่าแมงลักนั่นเอง หมากพริก ไป มาเริ่มกันเลย อันดับแรกฟักหมูก่อนพี่น้อง ฟักหมูเสร็จ มาปอกฟักครับทุกคน ฟักที่เราซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เฮาอย่าฟ้าวแกงเด้อพี่น้อง เฮาต้องปอกซะก่อน วิธีการปอกก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่เรามีมีดคมๆ เอาละครับ ปอกบางๆ พี่น้อง อย่าปอกหนาเด้อ เพราะว่ามันสิบ่มีหยังให้เรากินเนาะ เอาปอกหนาเนาะ มาล้างก่อน มาครับ หลังจากที่เราล้างมาแล้วเนาะ เราก็จังซี่เด้อพี่น้อง จังซี่เนาะ นี่พี่น้อง บ่ต้องเอาเฮ็ดตอนใหญ่ เฮ็ดตอนน้อย หลังจากที่เฮาแต่งของเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข่า ตะไคร้กับใบมะกรูดเนาะ เก็บมาจากหลังบ้านผมเอง มา เฮาก็มาซอยตะไคร้กัน จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ เตรียมพร้อม ตำพริกก็ตำแล้ว ไป เราไปลุยกันเลย ผมขออนุญาตตั้งกล้องข้างบนแป๊บนึงครับ มาทุกคน หลังจากที่เราเตรียมของแล้วเนาะ เฮาก็สิมาทำการแกงเนาะ อันดับแรกอย่าใส่น้ำหลายเด้อครับเนาะ เอาน้ำใส่หม้อ น้ำใส่หม้อตั้งไฟเนาะ ไปนะครับ โอ้ คือแจ้งแฮงแท้เนาะ บ่เห็นเลย <laughs> โอเค โอเค เปิดแก๊ส เรียบร้อย หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำปลาเนาะ จักหน่อย ตามด้วยผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ประมาณนี้ แล้วก็ใบมะกรูด ชึบ ตะไคร้ หมากพริกที่เฮาตำพี่น้อง อันดับแรกเฮาสิคั่วหมูก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าให้น้ำเดือดก่อนนะครับพี่น้อง อย่าฟ้าวใส่อันหมูลงไปครับ เพราะมันจะคาวเนาะ เฮาต้องถ้าให้น้ำเดือดแบบบอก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 เลย แล้วเฮาค่อยใส่หมูลงไปเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำเย็นนี่อย่าใส่พวกเนื้อลงไปหรือว่าหยังลงไป มันจะคาวเนาะพี่น้อง การดับคาวของเฮาก็สิมีพวกตะไคร้ พวกใบมะกรูด หรือว่ารากผักชีแบบนี้เนาะ ใส่มันจั่งสิ มันจึงหอมพี่น้อง รอน้ำเดือด ระวัง ฝาหม้อปิดไว้ก่อนพี่น้อง มันจะฮ้อนไว หลังจากที่น้ำเขาเริ่มเดือดเด้อทุกคน <coughs> โอ้ย แซ่บแท้ เฮาก็สิใส่ปลาแดกนัว อันดับแรกใส่ประมาณ 1 ทัพพีก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้อง มันจะเค็ม เฮาค่อยไปตื่มเอาตอนที่เฮาชิมเนาะ เฮาก็สิรอจักหน่อยเด้อพี่น้อง รอจักหน่อย พอน้ำเดือด พอน้ำเขาเดือด เฮาก็สิเทหมูลงเนาะ การเทหมูลงไปอย่าเพิ่งคนนะพี่น้อง ถ้าคนก็มันก็สิคาวเนาะ เฮาต้องปิดฝาไว้ก่อนครับ จุ๊บ รอสักครู่เด้อ หลังจากที่เฮาอ่อมหมูไประยะหนึ่ง เฮาก็ต้องมาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดแล้ว นี่หน้าตาของเขา คนได้ครับบัดนี้ เพราะว่าเนื้อเพิ่นนั่นสลัดแล้วเนาะ เอาข้างบนลงล่างเนาะ เนี่ย รอให้หมูเปื่อยแป๊บนึงนะครับ ประมาณ 10 นาทีพี่น้อง รอแป๊บนึงครับผม เลยครับ โอ้โห ฟุบฟุบฟุบ คนดู โอ้ ใกล้สิสุก น่าจะสุกแล้วทุกคน หมูสุกสังเกตได้ง่ายพี่น้อง เนื้อเขาเริ่มสิย่นจากกระดูกเนาะ แสดงว่าเพิ่นเริ่มบ่ติดกระดูกแล้ว แสดงว่าเปื่อยแล้วครับ จากนั้นเฮาก็สิมาใส่ ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว เพื่อความหอมเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ส่วนมากผมก็สิบ่ตวง อันนี้วันนี้ผมทำคลิป ผมก็เลยต้องตวงนะครับ 1 ช้อนโต๊ะทุกคน พูนๆ ครับ 1 ช้อนโต๊ะข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ เนาะ ใส่เพิ่นหอมจักหน่อยครับ ใส่ข้าวคั่ว แกงทางบ้านผมเพิ่นสิพากันใส่ข้าวคั่วเนาะ มันจั่งหอมเนาะ แล้วก็คนเนาะ คนให้ข้าวคั่วเพิ่นสุกจักหน่อย เฮาก็สิใส่ฟักแล้วเด้พี่น้อง น่ะ เริ่มหอมแล้วเด้อทุกคน กลิ่นมาแล้ว กลิ่นมาแล้ว เริ่มหิวแล้วครับ เรียกน้ำย่อยแล้วเด้อ จากนั้นเราก็สิใส่ฟักเนาะ เอาฟักลงไปเลย ปึ๊บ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  นะ คนให้เข้ากัน นี่ ถ้าจักหน่อยพี่น้อง ถ้าฟักเพิ่นสุกครับ ปิดฝาไว้ก่อน ประมาณ 3 นาทีพี่น้อง เราจั่งมาเปิดเบิ่ง เพื่อฟักเพิ่นจะสุกเนาะ 3 นาทีเด้อ มา ผ่านไป 3 นาทีล่ะทุกคน เฮาก็ต้องมาเปิดเบิ่งเนาะว่ามันสุกหรือยัง คนกลับไปนะทุกคน คนกลับลงไป วิธีสังเกตฟักสุกเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อฟักทีแรกมันจะเป็นสีขาวล้วนเนาะ ตรงนี้เนาะ ขาวหมดเลยเนาะ บัดนี้ถ้ามันสุกนี่มันสิเปลี่ยนสีเด้อพี่น้อง มันสิเป็นสีใสๆ เนาะ สีขาวนี่ก็สิเริ่มจางหายไปนะครับ จะขาวแบบเข้มๆ นะครับ มันสิจางหายไปเนาะ ถ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ ถ้ามันเพิ่นสุกก่อน แต่ว่าก็อยู่กับเฮาว่าเฮาสิกินตอนใดเนาะ สมมุติว่าเฮาทำเสร็จปุ๊บนี่ เฮากินโลด เฮาก็รอให้ฟักสุกเนาะพี่น้องเนาะ สุกแบบสีขาวเริ่มจางหายไปหมดเนาะ ในกลางๆ มันนี่เนาะ สีขาวกลางๆ นี่เนาะ แต่ถ้าเฮาอาจสิบ่กินตอนนี้ เฮาแกงทิ้งไว้ก่อน เฮาก็สิให้สุกแบบจางนิดนึง เพราะว่าหม้อเพิ่นสิฮ้อนตลอด เฮาก็ปล่อยไว้นี่ เพิ่นก็สิค่อยสุกไปนะพี่น้อง มันสิบ่เปื่อยครับ ถ้าฟักเปื่อยหลายมันกินบ่แซ่บเนาะ แล้วแต่ผู้มักดอกครับ แต่ว่าผมมันกินบ่แซ่บเนาะ ถ้าจักหน่อยพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อ ถ้าจักหน่อยครับ อีกประมาณ 1 นาที 1 นาทีพี่น้อง ฟักก็สิสุกแล้ว พอฟักสุกเฮาก็ใส่ผักอีตู่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ ลืมบอกไปพี่น้อง ต้องชิมมันก่อนนะครับ ว่าเฮาปรุงเป็นจั่งใด เฮายังบ่ทันได้ชิมเนาะ แซ่บแล้ว ส่วนมากคนที่เฮาเฮ็ดกับข้าวประจำ เฮาสิกะถืกเนาะ เครื่องปรุงเฮาใส่เท่านั้นเท่านี้ เท่านั้นเท่านี้ มันจะเป๊ะเลยเด้พี่น้อง มันสิแซ่บเลยไหมครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย เฮาก็ต้องชิม ค่อยๆ ใส่แล้วก็ใส่ทีละเล็กทีละน้อย อย่างละเล็กละน้อยเนาะครับ เพราะว่ามันเค็มแล้วมันจะแก้ยากเนาะ เฮาก็ใส่ เวลาชิมแล้วมันบ่แซ่บจั่งใด เฮาก็ค่อยเติมทีหลังเนาะ อันนี้คือมันแซ่บแล้ว เฮาก็สิใส่ผักอีตู่เนาะ มาเบิ่งผัก นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง สีขาวในแกนกลางของเพิ่นสิหายไปแล้ว แสดงว่าหมากฟักเฮาสุกแล้วเนาะ มา เฮาสิใส่ผักอีตู่ครับบัดนี้ ผักอีตู่เก็บจากบ้าน หน้าบ้านผมเอง ปลอดสารพิษพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ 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 ใส่เยอะๆ เลย มันจะได้หอมๆ เลยทุกคน เสร็จแล้วทุกคน ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆ เองเนาะพี่น้อง ใครๆ ก็ทำได้เนาะ มา เฮาปิดแก๊สไว้เนาะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วทุกคน โอ้ ร้อน <laughs> แกงกระดูกหมูใส่ฟัก สไตล์ลุงโล้นบ้านนาเนาะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมาก ใครๆ ก็ทำได้นะครับทุกคน ก่อนจบคลิปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ จั่งใดก็กดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ จะได้มียอดผู้ติดตามให้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังขาดอีกเยอะ ยังน้อยๆ เลย ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผม มา เฮาก็ขออนุญาตไปตักทานกันเลยนะครับ มาดูหน้าตาก่อนทุกคน นี่ น่ากินบ่ครับ น่ากินบ่ครับผม จบคลิปแล้วนะครับ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย